สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พาทุกคนมาดูเจ้าบลูเบอร์รี่ป่าสวีเดน ผลไม้ป่าสวีเดนพี่น้องวันนี้อยู่เข้าป่าตั้งแต่ หกโมงครึ่งเนาะ ตอนนี้ก็จะบ่ายสองแล้วนะ ก็ได้ไปแล้วประมาณห้า ห้าถัง วันนี้ต้องเอาให้ได้มากที่สุดเสาร์อาทิตย์นี้ต้องเอาให้แบบ เอาให้แบบออเดอร์เบาๆหน่อย ลุยเต็มที่เลยนี่ลุงเนี่ย ลุงแกเอาถังมาให้เนาะเพราะว่าถังมันหมด เพราะว่าเก็บปุ๊บลุงก็มาเอาไปแล้วก็ไปคัดที่เครื่องที่บ้านเนาะ เครื่องที่บ้านเสร็จปุ๊บทีเนี้ยแกคิดว่าแก เอาถังมาเยอะไงเปล่าแกเอาไปแล้วแกไม่เอากลับมา ก็เลยต้องนั่งรอ ตีที่ว่านั่งพักไป ป่านนี้ลูกใหญ่ ป่านนี้ลูกใหญ่แล้วก็ รสชาติดี เอาข้าวเอาน้ำมากินพี่น้อง เอาข้าวเอาน้ำมากิน มีเอ่อ เรียกอะไรนะ power bank สองอัน มีขนมมีเป๊ปซี่ มีกาแฟ <laughs> เรียกว่าเตรียมพร้อมกันเลยทีเดียวพี่น้อง มีเสื้อมีร่ม ร่มสองอัน อันนี้ร่มนี้ใช้ดีมาก เอาครอบหัวได้เลย ได้ยินเสียงลุงมาแหละ โอเค วันนี้ต้องเป้าหมายคือต้องได้หกถัง ตอนนี้ก็เพิ่งบ่ายบ่ายสอง น่าจะได้เจ็ดถังอยู่นะถ้ามีแรง ถ้าลุงเอากระแป๋งมาสองอันลุ้นว่าลุงจะเอากระแป๋งมากี่อัน สู้ๆกันไปพี่น้อง เก็บบลูเบอร์รี่ปีนี้นะซ่อมรถ หมดไปเกือบโอ้เยอะเหมือนกันนะ แล้วก็ซื้อไอ้เครื่องปั่นอันใหม่เครื่องบดอันใหม่ แล้วก็ซื้อที่ตักอันใหม่ ก็โอเคอะ สนุกดีพี่น้อง มีวันหยุดศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์ จันทร์ก็จะเบาหน่อย จันทร์ก็จะเบาหน่อยนี่ กินขนมเป็นไอ้พริกขนมปังมั่งอะไรมั่ง ก็กินไปเรื่อยระหว่าง พัก ก็เหมือนทำงานเลยอะเข้าเช้าแล้วก็พักเที่ยงพอเที่ยงเสร็จก็ ต่ออีกสักสี่ห้าชั่วโมงถ้าวันนี้อากาศดีก็ หกโมงเย็นเมื่อวานนี้หกโมงครึ่ง ออกจากป่าหกโมงครึ่ง มันก็จะงามๆแบบนี้ เก็บไปกินไปนะ อร่อย ลูกใหญ่มากเลยอะ